สวัสดีค่ะ ดิฉันนักกายภาพบำบัดบีซี่ วันนี้เราจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยปวดไหล่กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มออกกำลังกายกันนั้น เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดอาการปวดไหล่ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดไหล่มีด้วยกันหลากหลายสาเหตุ ดังนี้ ปวดจากเส้นเอ็นข้อไหล่อักเสบหรือฉีกขาด ปวดจากหินปูนเกาะบริเวณเส้นเอ็นข้อไหล่ ปวดจากกระดูกเสื่อม ปวดจากกระดูกหัก หรือปวดร้าวลงมาจากบริเวณอื่น เช่นกระดูกคอเสื่อมเป็นต้นค่ะ ซึ่งสามารถรักษาได้โดยการรับประทานยาลดปวดลดอักเสบ การฉีดยาเพื่อบรรเทาอาการปวด การผ่าตัด และวิธีการรักษาทางกายภาพบำบัดค่ะ ซึ่งการรักษาด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัดนั้น เช่น การรักษาด้วยการใช้ความเย็นและความร้อนเพื่อลดอาการอักเสบและอาการปวด การรักษาด้วยเครื่องมือต่างๆทางกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวด เช่น เครื่องอัลตราซาวด์ High Power Laser หรือเครื่อง shockwave และการรักษาด้วยการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยปวดไหล่นั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ลดอาการปวด สอง เพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหว สาม เพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่ และ สี่ ป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำค่ะ โดยหลักการในการออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยปวดไหล่ มีหลักการสำคัญดังนี้ หนึ่ง ทุกท่าทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง สองถึงสาม รอบต่อวัน สอง ระหว่างออกกำลังกายควรมีความรู้สึกตึงและไม่มีอาการปวด สาม ขณะออกกำลังกายหากมีอาการปวดมากขึ้น หรือมีอาการผิดปกติใดๆ ควรหยุดทำทันทีและปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดค่ะ เมื่อเราทราบหลักการการออกกำลังกายที่ถูกต้องกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยท่าออกกำลังกายท่าแรกเป็นท่าเพื่อลดอาการปวด จะทำเมื่อผู้ป่วยยังอยู่ในระยะที่มีอาการปวด โดยมีด้วยกันทั้งหมด สอง ท่าดังนี้ ท่าที่หนึ่ง Pendulum Exercise ยืนเกาะขอบโต๊ะ โน้มตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อย ปล่อยแขนข้างที่มีอาการลงข้างลำตัว หมุนแขนเป็นวงกลมช้าๆ ในทิศตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกา ทำซ้ำท่าละ สิบ ครั้ง ท่าที่สอง Isometric Adduction External Rotation ยืนนำแขนข้างที่มีอาการชิดกำแพง งอศอกตั้งฉากกับลำตัว นำลูกบอลวางไว้ระหว่างแขนและกำแพง หนีบศอกแนบชิดลำตัว และออกแรงดันลูกบอลเข้ากับกำแพง ท่าเพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหว จะทำในระยะที่อาการปวดเริ่มลดลงแล้ว แต่ยังอยู่ในระยะที่มีอาการติด โดยมีด้วยกันทั้งหมด หก ท่า ดังนี้ ท่าที่หนึ่ง ไต่กำแพงด้านหน้า ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง วางมือทั้งสองข้างบนกำแพง ไต่มือทั้งสองข้างขึ้นมากที่สุด และโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ท่าที่สอง ไต่กำแพงด้านข้าง ยืนหันแขนข้างที่มีอาการชิดกำแพง ไต่แขนทางด้านข้างขึ้นมากที่สุด และโน้มตัวไปทางด้านข้างเล็กน้อย ท่าที่สาม ยกแขนด้านหน้าด้วยไม้เท้า คว่ำมือลงทั้งสองข้างจับไม้เท้า ค่อยๆยกไม้เท้าขึ้นทางด้านหน้าช้าๆจนสุดโดยไม่งอข้อศอก ท่าที่สี่ ยกแขนด้านข้างด้วยไม้เท้า มือสองข้างจับไม้เท้า โดยหงายแขนข้างที่มีอาการขึ้น ค่อยๆกางแขนข้างที่มีอาการขึ้นช้าๆจนสุด โดยไม่งอข้อศอก ท่าที่ห้า หมุนแขนออกด้วยไม้เท้า งอศอกตั้งฉากกับลำตัว มือสองข้างจับไม้เท้า โดยหงายแขนข้างที่มีอาการขึ้น หมุนแขนออกทางด้านข้าง ศอกแนบชิดลำตัว ท่าที่หก ออกกำลังกายด้วยผ้าขนหนู วางแขนข้างที่มีอาการไว้ด้านหลังในลักษณะไขว้หลังและจับผ้าขนหนู มืออีกข้างจับผ้าขนหนูคล้องบ่าไปทางด้านหน้า ค่อยๆดึงผ้าขนหนูทางด้านหน้าลงช้าๆ จนแขนข้างที่มีอาการรู้สึกตึง ท่าเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่โดยใช้ยางยืด ทำในระยะที่ผู้ป่วยเริ่มมีอาการปวดลดลง และอาการติดดีขึ้น โดยมีด้วยกันทั้งหมดสี่ท่า ดังต่อไปนี้ค่ะ ท่าที่หนึ่ง ดึงยางยืดด้านหน้า มือทั้งสองข้างจับยางยืดวางแขนข้างลำตัว ยกแขนข้างที่มีอาการขึ้นทางด้านหน้าจนสุดโดยไม่งอข้อศอก ท่าที่สอง ดึงยางยืดด้านข้าง มือทั้งสองข้างจับยางยืดวางแขนข้างลำตัว กางแขนข้างที่มีอาการขึ้นทางด้านข้างจนสุดโดยไม่งอข้อศอก ท่าที่สาม หมุนแขนออกโดยใช้ยางยืด งอข้อศอกทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว มือทั้งสองข้างจับยางยืดให้ตึง หมุนแขนข้างที่มีอาการออกทางด้านข้าง โดยข้อศอกแนบลำตัว ท่าที่สี่ เหยียดแขนไปด้านหลังโดยใช้ยางยืด นำยางยืดคล้องไว้ที่เสา มือทั้งสองข้างจับยางยืด ค่อยๆดึงยางยืดเหยียดแขนไปทางด้านหลังโดยไม่งอข้อศอก เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยปวดไหล่ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราออกกำลังกายตามระยะอาการของโรคอย่างถูกต้อง ก็จะสามารถลดอาการปวดได้ และอย่าลืมนะคะ ว่าการออกกำลังกายเป็นการรักษาหลักที่จะทำให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างใกล้เคียงปกติ หากมีข้อสงสัยหรือมีอาการผิดปกติใดๆ สามารถแวะเข้ามาปรึกษาแพทย์ หรือนักกายภาพบำบัด ฝ่ายเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ